ค่ะสำหรับของฝากของบ้านผือฮีของเฮาเนาะค่ะ ถ้าสีนี้หมวกนะคะหมวกนี่เป็นตาโลโก้ของบ้านผือฮีของวัดไตรภูมิของเฮาเองนะคะ กับราคากะ ร้อย ร้อยห้าสิบจ้า แล้วก็สิมีพัด พัดนี่ขนาดเล็กพกผ้าอ่า ยี่สิบบาทค่ะ กับเบียนยี่ห้อโลโก้คือกันนะคะ แล้วก็มีพวกกุญแจเล็กๆน่ารักนี่ก็ยี่สิบบาทคือกันนะคะ แล้ว สำหรับตัวนี้เสือนะคะ เสือถามาเจียวก็คือต้องมา ให้มันตีมียี่ห้อของเสือ ข้างหลังมันจะจะมี ยี่ห้อโลโก้ของเป็นของวัดไตรภูมิคือกันเนาะค่ะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกส่วนหนึ่งก็คือผ้าไหมผ้าลายสกอต ผ้าได้แล้วก็มาเขาก็สามารถมาแปรรูปได้เนาะค่ะเป็นกระเป๋าตัวนี้ ก็มีโลโก้ของเขาพร้อม สำหรับผ้าผ้าตัวนี้จังสี่เขาก็มาตัดเป็นเสื้อของกลุ่มแม่บ้าน ถ้าผู้ใดสนใจคือ ติดต่อมาได้ค่ะเพราะว่าผ้าเขามีลายหลาย สำหรับเบอร์ที่ติดต่อที่เขากันนะคะก็มี อ่า ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สี่ค่ะ สินค้าและผลิตภัณฑ์เฮาก็มีอยู่ตลอดค่ะ สามารถสั่งได้ติดต่อได้เลยค่ะ ราคากะตาม ทั่วไปค่ะบ่ย่อมเยา กะ สำหรับ ชุมชนเฮาเนาะค่ะกะเฮาอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็อยู่แบบพี่แบบน้องค่ะ มีอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆมีหอใจมี วัดว่าอารามให้เยี่ยมชมนะคะแล้วก็มีสินค้ามากมายให้เยี่ยมชมได้ค่ะมีของฝากของที่ระลึกได้ตลอดค่ะ ผู้คนกะ ยินดีต้อนรับ ค่ะ
บ้าน
เฮ้ย